นี่ เอาเอามาปั่น ไอตัวทดตัวนี้เนาะตัวนี้ได้ขนาดนี้นะครับ เฉพาะค่าแรงเราใช่ไหมเหล็กเราพร้อมหมดเลย เท่าไหร่ ไฮดรอลิกไอตัวนี้ก็
ตัด ข้าวดีดข้าวเด้งที่มันปนกับข้าวเนี่ยแล้วก็ สามารถ
One, two, three, come on! สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้า Channel ครับคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถไทยประดิษฐ์อีกหนึ่งคันนะครับรถคันนี้เป็นรถอะไร ผมอุบไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับ
ธรรมดาก็อยู่ยูทูบอ่ะ
แล้วผมจะพาท่านผู้ชมไปรับชมรายละเอียดกันนะครับว่า รถ
ยังไง
คันนี้ไทยประดิษฐ์คันนี้ทำอะไรนะครับ
ถึงว่า ถึงว่าลงปุ๊บ
นี่ฮะเห็นไหมฮะ
ถึงเห็นนั่นกันอยู่กัน
ฟันเลื่อยนะครับฟันเลื่อยอ่ะ
ลงก็ลงไม่เท่าไหร่ยังไงเงี้ย
เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมครับ
ครับผมอันนี้คือเครื่องอะไรนะเครื่องตัด ข้าวดีดข้าวเด้งที่มันปนกับข้าวเนี่ยแล้วก็ ใช้แรงงานคน มันช้าเราก็ต้องใช้เครื่องจักรนี้ลูกค้าก็บอกว่าโอ้ไม่ไหวค่าแรง ในแต่ฤดูบางทีหนึ่งไร่มาจ้างไง เองเราไม่ได้ทำเองอะไร
อืม ไอไอไอตัวนี้ เฉพาะค่าแรงเราใช่ไหมเหล็กเราพร้อมหมดเลย
เหล็กอุปกรณ์หมดเลย
เท่าไหร่ คันนี้
ตัวนี้ประมาณสามหมื่นเบ็ดเสร็จ
ประมาณสามหมื่นนะอุปกรณ์เราด้วย
ทุกทุกอย่างเลย
ไอ้พวกใบมุงใบมีดไม่ใช่หมดเลย
ใช่หมดเลย
โอ้ มันพอมันจะคุ้มทุนเหรอ
ประมาณสามหมื่นเนี่ย คือ
เพราะว่าใบมีดนี่ผมว่าน่าจะประมาณสามสี่ร้อยต่อใบหนึ่งเนี่ย
สองร้อย
นะ
อ่าไม้สองร้อย
ไฮดรอลิกไอ้ตัวนี้ก็ อันนี้เขา
นี่ไอ้นี่เออเด็กไว้ใช้เราจะใช้ตัวนี้แทน
นี่ ใช้ตัวนี้แทนอันนี้เราก็ออกออกใช่ไหมตัวนี้
อ่านั่นแหละคือเบ็ดเสร็จใช้งานได้อ่ะ
โอ้สามหมื่น
อืม
สามหมื่นนี่กี่วัน
ของใหม่อ่ะเรายังไม่รู้หรอกนะเราว่าเท่าไหร่
อ๋ออันนี้คือคันแรกเนาะ
คันแรก
โอ้นี่คันแรกครับท่านผู้ชมครับนี่
เป็นไง
นี่คือคันแรกครับนี่ครับ
นี่สี่เมตร
ไอ้ตัวนี้สี่เมตรนะครับ
ครับผมหน้ากว้างสี่เมตร ว่าเขาไว้ทำไมเดี๋ยวก็ได้ดู
อืม เนี่ย
เอาไว้ทำอะไร
เมื่อกี้ผมยังไม่บอกท่านผู้ชมนะว่า
ให้ทาย
ผมยังไม่บอกเลยนะเพราะว่ารถคันนี้เอาไว้สำหรับทำอะไรแต่บางคนอาจจะมองออกแล้วแหละนะครับเพราะว่าเป็นใบมีด คงก็คิดถึงเรื่องตัดหญ้านะฮะ <laughs> ใช่แล้วครับท่านผู้ชมเป็น รถตัดข้าว ตัดยอดข้าวนะครับไม่ใช่ตัดโคนข้าวนะครับตัดยอดข้าวที่เขาเรียกข้าวอะไรนะที่มันโผล่
ข้าวดีดข้าวเด้ง
ข้าวดีดอ่าเขาเรียกข้าวดีดหรือว่าข้าวที่วันออกก่อนบ้านก่อนเมืองเขานั่นแหละนะครับท่านผู้ชม <laughs> มันจะสูงกว่าเขานะครับถ้าใช้แรงงานคนก็ต้องลุยไปลุยไปกลางนาแต่ถ้ารถใช้รถแบบนี้นะครับ วิ่งขึ้นไปเลยครับแล้วก็ตั้งค่าไว้เนาะว่าความสูงของเราเท่าไหร่ก็เราตัดออกได้เลยเนี่ยฮะ คันนี้คิดว่าเอ่อ เมื่อกี้ผมสอบถามผู้ใหญ่นะครับ บอกว่า คันละสามหมื่นนะครับ รวมรวมอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ไม่ไม่ไม่รวมรถนะครับ รถนี้ลูกค้านำมานำมาให้เองนะครับ รถนี้ลูกค้านำมาให้เอง ผู้ใหญ่เขาก็จะมีแต่ส่วนประกอบของ อของ อุปกรณ์เหล็กสายพาน แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆ ตอนนี้เหลือเหลือเครื่องเนาะ เครื่อง เครื่องเครื่องอะไรนะ
เครื่องที่จะมาปั่นปั่นใบมีด
เครื่องที่มาปั่นนี่ใช้เครื่องอะไรครับ
แต่ตัวตัวมันเอง
อ๋อก็คือใช้ใช้ตัวนั้นใช้ สายพานเชื่อมกับตัวนี้
อ่า
เอาเอามาปั่น
ครับ
ไอตัวทดตัวนี้เนาะ
อ่า
ตัวนี้จะมาเสียบกับตัวนี้
ใช่
เพื่อที่จะให้รอบมันเร็ว นะครับท่านผู้ชมนี่นี่คือ เครื่องเป็นเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ของคูโบต้าแต่เป็นของนอกนะครับมาจากญี่ปุ่น สายพานตัวนั้นจะมา บรรจบเชื่อมต่อกับ รู้สึกว่าไอไอคอมแอร์ตัวนี้หรือเปล่าผู้ใหญ่
นะ
คอมแอร์ตัวนี้เตะไอใช้ตัวเดียวกันไหม
คอมเอเหมือนกัน เหมือนใช้ตัวเดียวเลย
ใช้ตัวนี้ตัวเดียวกันนะ อ่า อ๋ออ๋อคือแต่คนละตัวแต่ใช้เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช้ระบบไฟฟ้าเหมือนกันเวลาหยุดเวลาทำงาน
อ่าใช้ระบบไฟฟ้าเหมือนกัน อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ เดี๋ยว
เวลาทำงานอะไรเงี้ย
อืมใช้คอมแอร์เข้ามีเข้ามามีส่วนร่วมเหมือนกันครับเนี่ยอ่าโอเคสุดยอดมากเลยครับเพราะว่าถึงสายพานจะหมุนเราไม่สามารถที่จะไปห้ามสายพาน ตัวนี้ให้หมุนได้นะครับแต่เราสามารถที่จะห้าม ใบปัดใบใบตัดข้าวได้ เพราะฉะนั้นก็คือสายพานแล้วก็จะต่อระบบไฟฟ้าเข้ากับ หัวคอมแอร์ตัวนี้นะครับเวลาเราจะตัด ข้าวเราก็เปิดสวิตช์ตัวนี้ตัวนี้ก็จะทำงานใบมีดก็จะทำใบมีดก็จะทำงานด้วยตัดยอดข้าวนะครับถ้าเกิดว่าเรา จะปิดสวิตช์เราก็แค่ปิดสวิตช์นะครับไอ้พวกนี้มันก็จะไม่หมุนละแต่อันนี้ก็จะจะทำงานเครื่องก็จะทำจะทำงานเหมือนเดิมครับ นี่เป็นคันแรกนะครับที่ที่ผลิตนะครับนี่เป็นนี่เป็นเขาเรียกว่าเอ่อ original เลยเนาะ อ่าเป็น original original เลยคันแรก
แรกแรก
คันแรก ขนาดคันแรกยังได้ขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม
อันนี้เขาก็ทำนาทีก็ประมาณร้อยห้าสิบไร่เจ้าเนี้ย เขาก็ลองบอกว่าลองคิดดูให้หน่อยสิพอรถของเขามีอยู่แล้วรถมันเป็นรถพ่นยาตัวนี้ที่ทำไปให้ นี่เขาปลดจากตัวหัวฉีดยาปุ๊บ ก็ให้ลองคิดตัวตัดใบข้าวมาแทน พอถึงพ่นยาแล้วก็ถอดออกใช้ได้ทั้งสองระบบ
โอ
เพื่อสะดวก
้
ไม่ต้องไปจ้างคน
อันนี้ พ่นยาได้ด้วยใช่ไหมครับ
พ่นยาได้ด้วย
โอ้โห two in one เลยนะครับ
ครับ
อันนี้คือใบมีดที่ว่าจะตัดใบข้าวนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ตัวนี้คือตัดใบข้าว
อ๋อมี มีทั้งหมดกี่ใบมีดครับ
มีทั้งหมดเก้าใบมีด
เก้าเก้าใบ
สี่เมตรสูงต่ำได้ตัวนี้คือตัว
สี่เมตรอ่าที่สามารถปรับเลื่อนขึ้นสูงต่ำได้นะครับ
ใช่มีระบบไฮดรอลิกยกสูงต่ำข้าวสูงแล้วก็ยกขึ้นสูงเวลานี้ได้หมด
อ่าเนี่ย อ่า ใช้ระบบไฮดรอลิกนะครับ
อ่าไฮดรอลิกแล้วก็จะใช้กำลังจากตัวเครื่องโดยตรงเลย มีคลัตช์โดยใช้คอมแอร์เป็นตัวคุม
อืมครับ
ในการหยุดสั่งงานทำงาน โดยผ่านเครื่องมา
อ่าตัวตัวอันนี้คือตัว บังคับใบมีดนะครับตัวให้ใบมีดหมุนหรือว่าหยุดนะครับ
เออ หมุน ครับ
อ่า
ตัวนี้หลบมา
แล้วก็จะมีสวิตช์ควบคุมไอตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนี่ครับใช่ไหมครับ
ครับเพื่อว่าเพื่อจะให้ใบมีดสั่งใบมีดทำงานหยุดทำงาน
ครับ
ครับเวลาเรา มันเวลาเมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็พับได้มันก็มีพับเก็บ
อ่านี่ครับสามารถพับเก็บได้นะครับ
พับเก็บได้โดยเดินทางก็สะดวก ไม่เกะกะ
ครับ
เอ่อถ้าเรา ลำพับไม่ได้มันก็จะเกะกะถนนไป
อ่า
มันก็สะดวกอย่างนี้เพราะว่า เวลาเรา เข้าไปในป่าใดปุ๊บเนี่ยทางแคบๆมันก็จะง่าย นะครับผม เดินทาง
ความสูงนี่จากพื้นไปถึงนู่นประมาณสามเมตรได้ไหมครับประมาณสองเมตร
อ๋ออ๋อไม่ถึงครับตัวนี้พับอยู่ที่ประมาณเมตรยี่สิบตัวเนี้ยนี่นี่ตัวเนี้ยมันยังลงไม่สุดครับลงสุดประมาณขนาดนี้อ่า
อ๋อ อ๋อครับสามารถอ๋อใช่ครับอันนี้ลงมาอีกได้ครับ
ครับผม
เพราะว่าเราเรามันเป็น
จะเป็นระบบ
อ่าตัวเลื่อนได้ครับอ่า
อ่าระบบไฮดรอลิกตัวนี้
ครับ อันนี้ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับก็พับได้เหมือนกันครับ
เหมือนกันครับ เหมือนกัน
อ่า มีคนผลิตมาว่ามีคนผลิตไหมครับยังมีคนผลิตมาใช้บ้างหรือยังครับคิดว่า น่าจะเป็นคันแรกไหมครับ
ทีนี้ทีนี้ มีจังหวัดเราน่าจะเป็นคันแรก
นี่นะครับผมก็ว่าผมก็ยังไม่ผมก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะครับแล้วก็ปัญหา
ครับ เนาะเพราะว่า
นี่นะครับ
เขา มันมันเหลือน้อยละอายุที่จะทำกันก็
ใช่ครับ
สามสิบกว่าแล้ว สามสิบสี่สิบ ไอ้ที่ว่าวัยรุ่นเหมือนเมื่อก่อนไม่ค่อยมีแล้ว
ครับ
ที่ว่าจะมา
มันนอกจากแกว่าเราจะสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับไอ้จ้างแรงงานมาตัดข้าวที่ว่ามันเกินมาเนี่ยยังหาแรงงานไม่ได้อีก
รายงานไม่ได้
อีกอีกอีกนะครับไม่ใช่ว่ามีเงินจะจ้างแล้วหาคนได้ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแนวคิดนี้ผู้ใหญ่เลยคิดขึ้นมาว่าเออทำอย่างไรเนี่ย อาจจะให้มันมีอะไรเครื่องไม้เครื่องมืออะไรยังไงนะมาตัดเนี่ยก็เลย คิดขึ้นมาเป็นรถตัดข้าวอีเด้งนี่นะครับ
ครับ
นี่คือทายาทเลยนะครับทายาทของพี่ประเทืองศรีสุขที่ได้ผมผมได้เอานำเสนอในคลิปของรถหยอกข้าวไปแล้วนะครับสุดยอดเลยครับทั้งพ่อทั้งลูก
ครับท่านผู้ชมครับเป็นอย่างไรบ้างครับกับรถตัดยอดข้าวของไทยประดิษฐ์นะครับท่านผู้ชม
ผมแถวตอนนั้นมันเป็นนาไงครับ
นี่คือรถตัดยอดข้าวนะครับ
มันไม่เห็นแบบนี้ นาคะแนนมันก็เรื่องสูงต่ำสูงต่ำไม่ถึง
ถ้าชอบคลิปนี้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับเดี๋ยวตอนลงงานจริงนะครับท่านผู้ชมผมจะมารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้
ไถอย่างแพงนะครับรถไถผมไถ
รับชมกันใหม่ อีกครั้งหนึ่งนะครับ
แปดร้อยครับ
สำหรับคลิปนี้พรรธน์พลคนรากหญ้าสวัสดีครับ
ไถต่ำไงไถต่ำ